สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับช่างตี้นะครับ ผมจะมาดูช่างตี้เขาจะใช้ใช้อ่า ตัวนี้ครับใครที่ทำไม่เป็นก็ทำตามช่างตี้ได้นะครับว่ากดอะไรบ้างนะครับ มันมีอะไรบ้างในหน้าจอ เอส พัน นะครับอ่ามาดูขั้นตอนแรกคือการปรับโหมดครับโหมดนี่ก็กดฝั่งนี้นะครับไหนมีโหมดอะไรบ้างตี้อธิบายไป
มี Rain
อ่า
Sport Race Slick User
อ่าถ้าเกิดฝนตกเขาจะใช้โหมดอะไรตี้
โหมด Rain
ขี้เลน แล้วก็ไหนมันมีอ่ามุมเอียงของตัวรถต้องดูตรงไหนตี้ว่ากี่องศา มีไหม ไม่มีเหรอ ไม่เหมือน อาร์ วัน เหรอ กดเบรกอะตัวไหนตี้
ไม่มีเซ็นเซอร์เบรก
อ๋อ แล้ว Traction Control อยู่ไหน
Traction อย่างนี้
ไหนไหนมันมีตัวเลขไหม
จะปรับ traction
อ่า ถ้าเกิดปรับ traction ต้องทำยังไง อ่ากดอะไรเนี่ย race กดเข้าไป race ก่อน ตอนสตาร์ทเหรอ อ่า ดูนะครับ ช่างตี้กำลังกดนะฮะ นี่ traction อ่า นี่คือระดับ traction อ๋อ นี่การปรับ traction control นะครับ เอาลบได้ด้วยเหรอ อ๋อ โอเค โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ความรู้